ไปลองกินชาบูร้านไหนมาราคาแค่หัวละ 333 แถมยังมีของให้เลือกสั่งเพียบร้านนี้ชื่อว่า
แถม ร้าน
HAPPY SHABU ร้านจะอยู่ริมถนนพญาสัจจาบรรยากาศที่ร้านเขาก็กว้างมากกินได้ทั้งในห้องแอร์แล้วก็ข้างนอกเลยนะคะวันนี้โปรที่เรามากินจะเป็นโปร
บรรยากาศ วัน
333 และทุกคนดูอาหารที่เราจะได้ในโปรนี้นะคะเยอะมากเยอะจนใจสั่นเลยอะทั้งข้าวหน้าซูชิของทอดสั่งได้ไม่แถมยังมีไข่ตุ๋นกับสลัดด้วยนะในส่วนของน้ำซุปนะคะเขาก็มีน้ำซุปให้เลือกถึง4น้ำซุปเลยซุปน้ำใสซุปน้ำดำซุปต้มยำแล้วก็ซุปปลาแห้งวันนี้เรากินเป็นโปร333มาเพราะจะเน้นหมูสไลด์แล้วก็3ชั้นฉ่ำๆแล้วก็เอาไปจิ้มกับน้ำจิ้มน้ำจิ้มแดงอันนี้เป็นน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้านอร่อยมากใครชอบน้ำจิ้มพอนสึกับน้ำจิ้มงาที่ร้านเขาก็มีให้เลือกด้วยนะความคุ้มยังไม่หมดเท่านี้ค่ะทุกคนโปรเนี่ยเขาก็รวมหมูไม้ไผ่กับชีสเอาไว้ด้วยก็เอามาทำเป็นเมนูหมูคลุกชีสเลยว่าเมนูเนี้ยทำกี่ครั้งก็ฟินทุกครั้งเพราะว่าตอนเอาไปลวกแล้วชีสในหมูเขาก็จะยืดแบบนี้เลยเราก็สั่งหมึกกรอบกับแมงกะพรุนมาเพิ่มด้วยแกโปรเนี้ยได้แมงกะพรุนด้วยเลิศมากใครที่ชอบกินลูกชิ้นน่ะเขาก็มีลูกชิ้นรวมมาในจานให้แบบนี้เลยก็สั่งชีสมาอย่างจุใจมากแบงค์อะนางอยากกินเนื้อนางก็เลยสั่ง
อ่ะ มัน ทั้ง อัน นะ ทั้ง ที่ แล้วก็ หรือ ความ ใน เรา บอก เพราะว่า แล้ว ใคร เรา แล้วพี่
A5 แบบ à la carte มาค่ะกิว
ว่า
A5 ที่นี่ดีมากละลายในปากเลยเลยค่ะว่ามื้อเนี้ย
บอก
happy สมชื่อร้านเลยละค่ะถึงจะเป็นร้านชาบูเปิดใหม่นะคะ
ค่ะ
แต่ว่ารสชาติเขาเนี่ยไม่ธรรมดาเลยให้ทุกคนมาลองกันนะมันดีจริงๆหน้าเขาก็เป็นโซนอิซากายะแล้วก็มีดนตรีสดด้วยสำหรับที่จอดรถนะคะ
อยาก ด้าน สำ
ก็คือกว้างขวางจุใจมากสำหรับใครที่ดูแล้วหิวๆอยากตามไปกินนะคะแท็กคนที่อยากให้พาไปเลี้ยงได้เลยเปิดทุกวันนะคะ
สำ ก็ ร้าน
ตั้งแต่ 10:59 ถึงเที่ยงคืนกดไลค์กดแชร์และตามไปได้เลยที่
ฝาก
HAPPY SHABU